วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่วิหารพระโพธิสัตว์กวนอิม อี่ทงเทียนไท้ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ตัววิหารอันนี้นะคะจะตั้งอยู่บริเวณหน้าเครือสหพัฒน์นะคะ สามารถเปิด Google Map นะคะ หาพิกัดได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะไปเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็สักการะนะคะ พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ที่วิหารแห่งนี้นะคะ ภายในเนี่ยประดิษฐานองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมจำลองแบบมาจากหอบูชาฟ้านะคะ หรือว่าหอสักการะฟ้าเทียนฐานนะคะ ในกรุงปักกิ่งที่จักรพรรดิราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงนะคะ ใช้เป็นสถานที่บวงสรวงนะคะ อันนี้เราไปช่วงสงกรานต์นะคะ ก็จะมีกิจกรรมส่งน้ำนะคะ เจ้าแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็มีภายในก็จะมีการให้ทำบุญต่างๆนะคะ เช่นการเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ แล้วก็มีวัตถุมงคลนะคะ ให้บูชาด้วยนะคะ แล้วก็ภายในข้างล่างนะคะ ก็จะมีเป็นแบบว่าประวัติบริษัทต่างๆนะคะ